สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการทำกาลพฤกษ์หรือเหรียญโปรยทานจากใบลอตเตอรี่นะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะ จากที่เราลุ้นรางวัลแล้วไม่ถูกสักใบค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยกรรไกร กาวสองหน้าแบบบาง แล้วก็ แหนบมาช่วยหนีบนะคะ มาช่วยคีบ ขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มตัดลอตเตอรี่ วันนี้เราจะตัดตรง ข้างหน้าสอเสือหน่อยหนึ่งนะคะ ตัดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเทปกาว ตัด ตัด ออกมา กะพอดี ขอบนะคะ ติดลงไปค่ะ แกะเทปกาวแล้วเรามาติด มาติดอีก อีกมุมหนึ่งให้เป็นวง อันนี้เทปกาวเลยขอตัดหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัด เทปกาว อันนี้เทปกาวซื้อมา มันออกจะ กว้างเกินไปนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่ง เพื่อเป็นการประหยัด ต้นทุนลงไปอีก เราก็พับอย่างนี้นะคะ ใช้ตัวช่วยค่ะ สอดลงไป ข้างในนี้นะคะ แล้วก็บีบ อีกด้านหนึ่งก็พับสลับกันนะคะ ก็ใช้เทป สอดลงไปเหมือนกันทั้งสองข้าง แล้วแกะอีกด้านหนึ่ง เล็บไม่มี นะคะ แล้วก็บีบลงไปค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วใส่เหรียญลงไป แกะเทปกาวออก แล้วก็พับตามรอย บีบตามรอยที่เราพับไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ ลองไปทำดูนะคะ กดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ